สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็น่าตกใจนิดหน่อยนะคะ มาคุยกันแบบเจาะลึกเลยค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้อบ้านมือสองที่แบบหลายคนฝันอยากจะมีเนาะแต่สุดท้ายกลายเป็นฝันร้ายไปเลย คือผ่อนไปตั้งนานแต่สุดท้ายบ้านก็มันจะถูกยึด เพราะมันมีปัญหาซ่อนอยู่ข้างหลังที่เราไม่รู้อะค่ะ เราจะมาลองคุยแคะแกะเกากันจากข้อมูลในคลิปรายการโหนกระแสตอนล่าสุดเลย ตอนที่ สองพันสี่สิบเก้า ซึ่งในรายการเนี่ยมีทั้งผู้เสียหายหลายคนมาเล่าประสบการณ์ตรงเลยนะคะ แล้วก็มีฝั่งผู้ถูกกล่าวหาคือคุณโอที่เป็นคนขายบ้าน พร้อมทนายความของเขาก็มาชี้แจงด้วยเอ่อข้อมูลก็เลยค่อนข้างจะรอบด้านอยู่เหมือนกันค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเรานะคะ คือเราจะพยายามทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันเป็นกลโกง หรือว่ามันเป็นแค่ความซับซ้อนทางสัญญา หรืออะไรกันแน่ ผู้เสียหายเขาเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วฝั่งคนขายเขาว่ายังไง มีมุมไหนที่เราอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญเลยคือประเด็นทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ย มันมีอะไรที่เราควรรู้ไว้บ้างค่ะ ลองมาปูพื้นกันก่อนนะคะ จากในคลิปเนี่ยเอ่อภาพรวมๆก็คือ มีคนกลุ่มนึงเขาไปซื้อบ้านมือสองจากผู้หญิงชื่อคุณโอ บางคนก็เจอจากเพจ Facebook ชื่อ บ้านมือสองโฮมไอเดียอะไรทำนองนี้ค่ะ จุดที่มันดึงดูดคนมากๆเลยก็คือ เงื่อนไขมันง่าย ง่ายมากจริงๆ คือไม่ต้องกู้แบงค์ ไม่ต้องเช็คเครดิตบูโร ติดแบล็คลิสต์ก็ยังซื้อได้ จ่ายดาวไปนิดหน่อย แล้วก็ผ่อนตรงกับคุณโอได้เลย
อืม ฟังดูดีมากเลยนะครับ เงื่อนไขแบบนี้ใครๆก็อยากได้
ใช่ค่ะ ฟังดูดีมากๆ แต่ปัญหามันเริ่มเกิดหลังจากผ่อนไปได้สักพักนี่แหละค่ะ บางคนก็เจอว่าบ้านที่ผ่อนอยู่เนี่ย ถูกคุณโอเอาไปจำนองซ้อนกับคนอื่นไว้อีกที
อ้าว จำนองซ้อนเหรอครับ
ใช่ค่ะ จำนองไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มารู้อีกทีคือตอนมีหมายศาลมาที่บ้านแล้วว่าจะยึดบ้าน อย่างกรณีของคุณสง่ากับคุณท็อปนี่ชัดเลยค่ะ แบบนี้
โห อันนี้น่ากลัวมาก
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ อันนี้ก็หนักไปอีกแบบเลยคืออยู่ดีๆ มีเจ้าหน้าที่ธนาคารมาหาที่บ้านเลย มาบอกว่าคุณอะเป็นผู้บุกรุกนะ บ้านหลังนี้ยังเป็นของธนาคารอยู่เลย
หา เป็นของธนาคาร
ใช่ค่ะ ธนาคารบอกว่าคุณโอยังเคลียร์หนี้ไม่จบ หรือบางเคสคือบ้านยังไม่ได้โอนเป็นชื่อคุณโอเลยด้วยซ้ำ กลุ่มนี้ก็มีหลายคนค่ะ ทั้งคุณปริชาติที่ให้คุณกันมาเล่าแฮในรายการ แล้วก็มีคุณหมอคุณหญิงคุณตุ๊กอีก
ครับ พอฟังภาพรวมแล้วเนี่ย จุดที่เอ่อน่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นเหมือนหัวใจของปัญหาเลยนะครับ ก็คือเรื่องกรรมสิทธิ์ กรรมสิทธิ์ในตัวบ้านณวันที่ทำสัญญาซื้อขายนั่นแหละครับ ผู้เสียหายหลายคนพูดเหมือนกันเลยว่า ตอนทำสัญญาไม่เคยเห็นโฉนดตัวจริง หรือบางคนเห็นแต่เป็นแค่สำเนา ไม่ได้พลิกดูด้านหลัง ไม่ได้ตรวจสอบรายละเอียดว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง ติดจำนองใครไหม หรือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเจ้าของคือธนาคารไม่ใช่คุณโอ
อ๋อ คือเหมือนเราซื้อของโดยที่เราไม่รู้เลยว่าคนขายเนี่ยเขาเป็นเจ้าของจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าของชิ้นนั้นมันติดภาระอะไรอยู่ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย ซึ่งการที่ไม่รู้สถานะที่แท้จริงของบ้านนี่แหละครับ มันคือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดที่ตามมาเลย มันเหมือนระเบิดเวลาดีๆ นี่เองที่รอวันทำงานเท่านั้นเองครับ
โห ฟังดูน่ากลัวมากจริง ๆ ค่ะ งั้นเราลองมาดูเคสตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นดีกว่า เคสแรกคุณสง่า คุณสง่าซื้อบ้านตั้งแต่ปี หกสี่ ราคา หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน ดาวน์ไป สามหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทมา ห้าสิบ งวดแล้วนะคะ
ห้าสิบ งวดก็เกือบ สี่ ปีเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ จ่ายไปรวมๆแล้วเกือบ สี่แสน บาทแล้ว ที่เขาตัดสินใจเร็วมาก วันเดียวจบเลย เพราะว่าเห็นบ้านรีโนเวทแล้วสวยดี แล้วราคาผ่อนมันก็พอไหว แล้วเงื่อนไขมันง่ายอย่างที่บอกไปตอนแรก ไม่เช็คเครดิตอะไรเลย แถมดูโปรไฟล์คุณโอในเพจก็ดูน่าเชื่อถือมาก เขาก็เลยไว้ใจไม่ได้ขอดูโฉนดอะไรเลยค่ะ
อืม ความเชื่อใจนี่เอง
ค่ะ ผ่อนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งปี หกแปด เนี่ย มีคนโทรมาหา บอกว่าเป็นเจ้าหนี้ที่คุณโอเอาบ้านหลังนี้ไปจำนองไว้
จำนองไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่ปี หกห้า ค่ะ คือหลังจากที่คุณสง่าเลื่อนผ่อนไปแล้วด้วยซ้ำ
อ้าว อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วคุณโอก็ไม่จ่ายหนี้เขา บ้านก็เลยถูกฟ้องยึดไปตามระเบียบ ศาลตัดสินแล้วด้วยนะคะ เพราะคุณโอไม่ไปศาล ตอนนี้คุณสง่าก็กำลังจะถูกบังคับคดีให้ออกจากบ้านที่ผ่อนมาตั้งนาน
โห น่าเห็นใจมากครับ และประเด็นของคุณสง่าที่น่าสนใจอีกอย่างที่พิธีกรในรายการเขาชี้เห็นนะครับ คือเรื่องการผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทเนี่ย แต่พอไปดูรายละเอียดการตัดเงินกลายเป็นว่าช่วงแรก ๆ เงิน เจ็ดพัน นั้นน่ะหักเป็นเงินต้นแค่ เก้าสิบแปด บาท
ฮะ เก้าสิบแปด บาทจาก เจ็ดพันเหรอคะ
ใช่ครับ ที่เหลือ หกพันเก้าร้อย กว่าบาท เป็นดอกเบี้ยล้วนๆเลย ผ่อนมา ห้าสิบ งวด งวดล่าสุดที่เห็นในรายการยังหักต้นแค่ร้อยกว่าบาทเอง
เดี๋ยวนะคะ ผ่อน เจ็ดพัน ตัดต้นไม่ถึงร้อย แบบนี้มันปกติเหรอคะ หรือว่ามันเป็นการคิดดอกเบี้ยที่สูงเกินไปหรือเปล่าคะในทางกฎหมาย
นี่เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดเลยครับสำหรับสัญญาซื้อขายหรือสัญญาเช่าซื้อที่ทำกันระหว่างบุคคลธรรมดาด้วยกันเนี่ย กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มีการควบคุมอัตราดอกเบี้ยที่เรียกเก็บได้นะครับ ไม่ให้เกินร้อยละ สิบห้า ต่อปี หรือตามที่กฎหมายกำหนดไว้ในขณะนั้นๆ การคิดดอกเบี้ยแบบที่หักต้นน้อยมากๆ จนเกือบทั้งหมดกลายเป็นดอกเบี้ยแบบนี้เนี่ย เอ่อมันอาจจะเข้าข่ายเป็นการคิดดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดได้ครับ มันจะต่างจากสถาบันการเงินหรือแบงก์ที่เขามีกฎหมายเฉพาะ อนุญาตให้เขาคิดดอกเบี้ยแบบคงที่ flat rate ได้ ซึ่งการคำนวณแบบนั้นทำให้ดูเหมือนดอกเบี้ยสูงในช่วงแรก แต่การที่บุคคลธรรมดามาคิดดอกเบี้ยในลักษณะที่หักต้นน้อยมากแบบนี้ อาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายแพ่งครับ
ยังไงบ้างคะ
เคสนั้นซื้อบ้านราคา สาม ล้านบาท ผ่อนเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน บาทมา สอง ปีแล้วครับ จ่ายไปเยอะเหมือนกัน
เดือนละหมื่นเจ็ดสองปีก็หลายแสนอยู่
ใช่ครับ แล้วจู่ๆวันดีคืนดีก็มีเจ้าหน้าที่ธนาคารมาที่บ้านเลย มาบอกว่าคุณน่ะเป็นผู้บุกรุกให้ย้ายออก เพราะบ้านหลังเนี้ยยังเป็นของธนาคารอยู่
อ้าว กรณีนี้คือบ้านยังเป็นของแบงก์อยู่เลยเหรอครับ ไม่ใช่แค่ติดจำนอง
ใช่ครับ ยังเป็นของแบงก์อยู่เลย พอแจ้งคุณโอไปคุณโอก็บอกว่า อ๋อสงสัยช้อนซื้อบ้านผิดหลัง อะไรทำนองเนี้ย
ช้อนซื้อผิดหลังค่ะ แล้วก็เสนอว่าจะเปลี่ยนหลังใหม่ให้ แต่พอผู้เสียหายไปดูหลังใหม่ ก็ยังมีป้ายธนาคารติดอยู่เลย แล้วก็เพิ่งประมูลมาปี หกแปด นี้เองด้วยซ้ำ เรื่องการผ่อนก็คล้ายๆคุณสง่าค่ะ หักต้นน้อยมาก งวดหนึ่งหักต้นแค่พันนิดๆเองจาก หมื่นเจ็ดพัน แถมเคยมีการคุยกันว่าจะไปทำเรื่องกู้แบงก์เอง คุณโอเรียกเงินเพิ่มอีก หกแสน บาท อ้างว่าเป็นส่วนต่างราคาบ้าน
โห กรณีนี้ยิ่งตอกย้ำเลยนะครับว่า บ้านที่เอามาขายเนี่ย จริง ๆ แล้วคุณโออาจจะยังไม่ได้เป็นเจ้าของอย่างสมบูรณ์เลยด้วยซ้ำอาจจะแค่มีสัญญาว่าจะซื้อจะขายกับธนาคาร หรือเพิ่งประมูลมาได้สดๆร้อนๆ มันเหมือนการเอาของที่ยังไม่ได้เป็นของตัวเองเต็มที่ มาหมุนขายให้ลูกค้าไปก่อน ซึ่งมันมีความเสี่ยงสูงมาก ถ้าสุดท้ายตัวเองเคลียร์เงินกับเจ้าของเดิมคือธนาคารไม่ได้ คนซื้อก็เดือดร้อนเต็มๆเลยครับ
โห มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย แล้วเคสคุณหมอล่ะคะ เห็นว่าเสียหายเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เคสคุณหมอนี่ก็น่าเห็นใจมาก แฟนคุณหมอทำสัญญาซื้อบ้านตั้งแต่ปี หกสาม ราคาประมาณล้านสองนิดๆ ดาวไป สามหมื่นห้าพัน เหมือนกัน แล้วผ่อนเดือนละ หมื่นสี่พัน บาทมา ห้าสิบหก งวด ห้าสิบหก งวด ก็เกือบ ห้า ปีเลยนะนั่น จ่ายไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
รวมๆแล้ว แปดแสน กว่าบาทค่ะ สุดท้ายมารู้ทีหลังว่าบ้านเป็นทรัพย์สินของธอส คือคุณโอ หรืออาจจะเป็นตัวแทนชื่อนายเอเนี่ย แค่ทำสัญญาผ่อนดาวกับธอสไว้ แต่ไม่ได้จ่ายเงินปิดยอดตามกำหนด ธนาคารเขาก็จะมายึดคืนแล้ว
แล้วทางคุณหมอทำยังไงต่อกับเคสนี้
คุณหมอตัดสินใจสู้ค่ะ คือไม่ยอมเสียบ้านไปเฉยๆ ก็เลยเข้าไปเจรจากับธอสเองเลย แล้วก็ลงมือเข้าประมูลบ้านหลังนั้นกลับมาเป็นของตัวเองให้ได้
อ๋อ ประมูลแข่งเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เพิ่งประมูลได้อนุมัติก่อนมาออกรายการนี้เอง แต่ผลคืออะไรคะ คือกลายเป็นว่าต้องจ่ายเงินซ้ำซ้อน เงิน แปดแสน กว่าบาทที่จ่ายให้คุณโอไป ก็เหมือนจะสูญเปล่าไปเลย แล้วยังต้องหาเงินมาจ่ายค่าบ้านให้ธอสอีกเกือบล้านบาท เพื่อให้ได้บ้านหลังเดิมที่ตัวเองผ่อนมาตลอดเนี่ย กลับคืนมา
โห เรียกว่าเจ็บแต่จบ แต่ก็เจ็บหนักจริง ๆ นะครับ เหมือนจ่ายค่าบ้านเกือบสองเท่าเลย
สี่จุดห้า ล้านบาทเป็นโครงการ Golf House เก้าสิบสี่ ดาวไปแสนหนึ่ง ผ่อนเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท เริ่มผ่อนกพหกหก
ผ่อนเดือนละ สองหมื่นห้าพัน นี่ก็ไม่น้อยเลย
ใช่ค่ะ พอเดือนมีนาคม หกเจ็ด ธนาคารก็มาแจ้งว่าเป็นผู้บุกรุกเหมือนเคสอื่นๆเลย เพราะบ้านยังเป็นทรัพย์ของธอสอยู่ เคสนี้ซื้อผ่านตัวแทนชื่อโจทิตพล ซึ่งทราบว่าเป็นน้องเขยของคุณโออีกทีค่ะ ตอนไปคุยที่แบงค์นะคะ คุณโอเสนอว่าถ้าอยากได้บ้านหลังนี้ไปเลย ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก สี่แสนหรืออาจจะเป็นล้านหนึ่ง แต่ทางแบงก์ก็แจ้งว่าคุณโอเองนั่นแหละ ยังติดหนี้แบงก์อยู่เลย ไม่ได้เคลียร์
อ้าว ก็ยังคาราคาซังอยู่
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นเรื่องก็เริ่มบานปลาย คุณหญิงเล่าว่าถูกคุกคาม มีคนแปลกหน้ามาวนเวียนแถวบ้าน มาถ่ายรูปหน้าบ้าน มีลูกน้องของคุณโอมาตะโกนข่มขู่ด้วยค่ะ
ถึงขั้นคุกคามกันเลยเหรอครับ อันนี้เริ่มไม่ใช่แค่เรื่องผิดสัญญาแล้วนะ
ใช่ค่ะ หนักสุดคือเดือนมิถุนายน หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีลูกน้องคุณโอบุกมาพ่นสีสเปรย์คำว่าบุกรุกตัวใหญ่ ๆ ที่ประตูหน้าบ้านเลย คุณหญิงบอกว่าทั้งอับอาย ทั้งรู้สึกไม่ปลอดภัยมากๆ แถมยังถูกทนายฝั่งคุณโอที่ชื่อทนายโจ้โทรมาเหมือนจะข่มขู่ แล้วก็ไปแจ้งความกลับคุณหญิงข้อหาหมิ่นประมาทอีก หาว่าไปให้ข่าวว่าคุณโอช่อโกง
โอ้โห การกระทำแบบพ่นสีข่มขู่ถ่ายรูปนี่มัน มันข้ามเส้นไปมากเลยนะครับ นอกเหนือจากเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งแล้วเนี่ย อาจจะเข้าข่ายความผิดทางอาญา ฐานทำให้เสียทรัพย์ หรือข่มขู่ทำให้ตกใจกลัวได้เลยนะนั่น
ค่ะ คุณหญิงก็ยืนยันนะคะ ว่าตอนซื้อเนี่ยซื้อบ้านตามสภาพเลย ไม่มีการรีโนเวทหกแสนอย่างที่คุณโออ้างแต่อย่างใด แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเป็นบ้านแบงค์เพิ่งมารู้ตอนเกิดเรื่องนี่แหละ แต่เคสนี้ก็ยังพอมีทางออกอยู่บ้างค่ะ ล่าสุดคุณหญิงสามารถเจรจากับธอสสำนักงานใหญ่ได้แล้ว แล้วก็ได้ทำสัญญาผ่อนตรงกับธนาคารแล้ว ในราคาประมาณ สามจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท เริ่มผ่อนตุลาหกเจ็ดนี้
อ๋อ ก็ถือว่ายังโชคดีที่เจรจาได้สำเร็จ
ใช่ค่ะ แต่เงินที่จ่ายให้คุณโอไปก่อนหน้านี้ รวมค่าทำประกันสังคมที่คุณโอแนะนำให้ทำหรือค่าทำรั้วอะไรต่างๆ เนี่ย ก็ยังไม่ได้คืนนะคะ ก็ต้องไปว่ากันต่อทางคดี
ครับ อย่างน้อยก็ได้บ้านคืนมาเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองจริง ๆ แต่ก็ต้องเริ่มผ่อนใหม่ แล้วก็เสียเงินก้อนแรกไปฟรี ๆ อีก น่าเห็นใจมากครับ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนปัญหาเรื่องความไม่โปร่งใสของสถานะทรัพย์สินจริง ๆ นะครับ แล้วก็การสื่อสารข้อเท็จจริงที่ไม่ครบถ้วน หรืออาจจะบิดเบือนด้วยซ้ำ
จริงค่ะ ทีนี้เราลองมาฟังมุมมองจากฝั่งคุณโอกับทนายโจ้ทนายของเขาบ้างนะคะ ว่าเขาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ว่ายังไงบ้าง คุณโอก็อธิบายหลายเรื่องเลยค่ะ เรื่องแรก เรื่องการผ่อนที่หักต้นน้อยมากๆ อย่างเคสคุณสง่าที่ผ่อน เจ็ดพัน เนี่ย คุณโอบอกว่าจริง ๆ แล้วตามเรทต้องผ่อนเดือนละหมื่นบาท แต่ลูกค้าบอกว่าไม่ไหวขอลดลงมาเหลือ เจ็ดพัน คุณโอก็เลยโอเค คิดดอกเบี้ยในเรทแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีให้ไปก่อน แล้วก็รอให้ลูกค้าไปทำเรื่องกู้แบงค์ให้ผ่าน แล้วค่อยมาโปะส่วนต่างทีหลัง
อืม อ้างว่าลูกค้าร้องขอเอง แต่ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ทำไมคำนวณออกมาแล้วหักต้นมันน้อยขนาดนั้น อันนี้น่าคิดต่อนะครับ มันสมเหตุสมผลหรือเปล่า
นั่นสิคะ ส่วนเรื่องที่บ้านยังเป็นของธนาคารอยู่ คุณโอยอมรับค่ะว่าบางหลังก็ซื้อมาจากแบงก์หรือกรมบังคับคดีจริง ๆ ซึ่งบ้านแบบนี้มันจะมีกำหนดเวลาที่ต้องจ่ายเงินคืนให้แบงก์ครบ เช่นภายใน สอง ปีอะไรแบบนี้ แต่คุณโออ้างว่าลูกค้าส่วนใหญ่รู้อยู่แล้วว่าเป็นบ้านลักษณะนี้
อ้าว อันนี้ก็ดูจะขัดกับที่ผู้เสียหายหลาย ๆ คนบอกว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลค่อนข้างขัดแย้งกันเลย ส่วนกรณีคุณหญิง คุณโอบอกว่าที่จริงรีโนเวทบ้านให้ไปตั้ง หกแสน บาท แล้วคุณหญิงก็รู้ดี แล้วก็ร่วมมือกันทำเรื่องกู้แบงค์ด้วย ที่ต้องให้ย้ายออกเพราะคุณหญิงไม่จ่ายค่าผ่อนต่างหากไม่ใช่เรื่องอื่น ส่วนเรื่องพ่นสีก็ยอมรับว่าทำไปจริง แต่ทำไปเพราะบอกให้ย้ายออกแล้วไม่ยอมออก
เรื่องรีโนเวทหกแสนนี่ก็ข้อมูลขัดแย้งกับที่คุณหญิงบอกว่าซื้อตามสภาพชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ เรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องกรรมสิทธิ์ คุณโอยืนยันว่าตัวเขาเองเนี่ยมีสิทธิ์ในบ้านตามสัญญาที่ทำกับธนาคาร แล้วก็สามารถขยายระยะเวลาชำระหนี้กับธนาคารได้ด้วย เพราะฉะนั้นเขาสามารถนำบ้านมาขายต่อในลักษณะนี้ได้
ครับ ประเด็นนี้สำคัญมากครับ คือถึงแม้คุณโอจะมีสัญญาจะซื้อจะขาย หรือสัญญาประมูลทรัพย์ได้จากธนาคารก็จริงนะครับ แต่มันเหมือนการจองเพื่อจะซื้อของ หรือได้สิทธิ์ที่จะซื้อครับตราบใดที่ยังจ่ายเงินไม่ครบตามกำหนดเวลา ไม่มีการไปทำเรื่องโอนโฉนดที่กรมที่ดินให้เป็นชื่อตัวเองตามกฎหมายเนี่ย ก็ยังถือว่าไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ การเอาบ้านที่แค่จองไว้ หรือยังผ่อนกับเจ้าของเดิมไม่หมด ไปทำสัญญาขายต่อหรือสัญญาเช่าซื้อต่อให้คนอื่นเนี่ย มันมีความเสี่ยงสูงมาก เสี่ยงที่เจ้าของเดิมคือธนาคารจะมาทวงคืน หรือถ้าเอาไปจำนองซ้อนแบบกรณีคุณสง่า เจ้าหนี้จำนองที่มีชื่อในโฉนดก็ย่อมมีสิทธิ์เหนือกว่าคนซื้อที่ยังไม่มีชื่อในโฉนดอยู่แล้วครับ
อ๋อ เข้าใจภาพชัดขึ้นเลยค่ะ มันมีความแตกต่างกันชัดเจน ระหว่างการมีสัญญาจะซื้อกับการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์จริง ๆ
ถูกต้องครับ และถ้าผู้ซื้อไม่ได้รับทราบความจริงข้อนี้อย่างชัดเจน โปร่งใสตั้งแต่ตอนทำสัญญาเนี่ย การกระทำของผู้ขายก็อาจจะเข้าข่ายการให้ข้อมูลสำคัญที่ไม่ครบถ้วน หรือถ้ามีเจตนาปกปิด ก็อาจจะถึงขั้นเป็นการหลอกลวงได้เลยครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องประกันสังคม คุณโอยอมรับว่าแนะนำลูกค้าบางคนจริง ให้เข้ามาเป็นพนักงานในบริษัทของตัวเอง เพื่ออะไร เพื่อสร้าง statement หรือเพื่อให้มีประวัติการส่งเงินประกันสังคม จะได้เอาไปใช้ยื่นกู้แบงค์ให้มันง่ายขึ้น เขาอ้างว่าทำไปเพื่อช่วยคนที่เครดิตไม่ดี ให้สามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้
การสร้าง statement หรือการทำเรื่องประกันสังคมปลอมๆ เพื่อให้กู้แบงก์ผ่าน อันนี้น่าเป็นห่วงมากนะครับ เพราะมันสุ่มเสี่ยงต่อการให้ข้อมูลเท็จกับสถาบันการเงิน ซึ่งถ้าธนาคารเขาตรวจสอบเจอ หรือจับได้ในภายหลังเนี่ย อาจจะมีปัญหาทางกฎหมายตามมาได้ทั้งกับคนที่แนะนำให้ทำและคนที่ยื่นกู้เองเลยนะครับ อันตรายเหมือนกัน
คือกันระหว่างผู้ซื้อกับคุณโอ เพื่อช่วยให้ผู้ซื้อสามารถกู้แบงค์ได้สำเร็จในท้ายที่สุด ส่วนสัญญาเช่าซื้อที่ทำกันระหว่างทาง เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกระบวนการทั้งหมดเท่านั้นเอง
อ๋อ เป็นการตีความสัญญาในอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ว่าเป็นแค่สัญญาประกอบ
เพื่อเป้าหมายใหญ่คือการกู้แบงก์
ประมาณนั้นค่ะ ทนายโจ้ยืนยันว่าคุณโอมีสิทธิ์ในบ้านตามสัญญาที่ทำกับแบงก์ การที่แบงก์หรือเจ้าหนี้จำนองมาไล่บี้กับคนซื้อโดยตรงเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะไม่ได้มีสัญญากันโดยตรง ส่วนเรื่องพ่นสี แม้ทนายจะไม่เห็นด้วยกับการกระทำนั้น แต่ก็อธิบายในมุมของคุณโอว่าที่ทำไปเพราะผู้ซื้อไม่ยอมออกจากบ้านหลังจากที่บอกเลิกสัญญาไปแล้ว
ครับ ก็เป็นมุมมองทางกฎหมายของฝั่งผู้ขายเขานะครับ
ค่ะ แล้วทนายโจ้ก็เสนอทางแก้ปัญหาด้วยนะคะว่าให้คุณโอไปหานายทุนคนใหม่ มาซื้อบ้านตัดหน้าไปเลยจากแบงก์หรือเจ้าหนี้จำนอง แล้วจากนั้นก็ให้ผู้เสียหายผ่อนต่อกับนายทุนคนใหม่แทนไปเลย
ซึ่งทางแก้นี้เอ่อมันก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงอยู่ดีนะครับว่าจะสามารถหานายทุนมาซื้อได้จริงไหม แล้วเงื่อนไขการผ่อนกับนายทุนใหม่จะเป็นยังไงต่อไป มันก็ยังไม่ชัดเจน
นั่นสิคะ ฟังดูเหมือนยังต้องลุ้นกันอีกหลายตลบเลย แล้วตอนนี้ผู้เสียหายเขาทำอะไรกันต่อไปบ้างคะ มีความคืบหน้าในการแก้ปัญหายังไงบ้างแล้วคะ
ก็อย่างที่เล่าไปตอนต้นนะครับ ผู้เสียหายบางส่วนอย่างเช่นคุณหมอ คุณหญิง หรือคุณตุ๊ก ก็สามารถเจรจากับธนาคารที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เดิมได้สำเร็จ แล้วก็ได้ทำสัญญาผ่อนตรงกับแบงก์ไปแล้ว แต่แน่นอนว่าก็ต้องแบกรับภาระหนี้ก้อนใหม่ไป ส่วนเงินที่เคยจ่ายให้คุณโอไปก่อนหน้านี้ ก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องไปฟ้องร้องเรียกคืนกันต่อไปครับ
ค่ะ ก็คือต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เรื่องการผ่อนบ้าน ใช่ค่ะ ส่วนผู้เสียหายคนอื่น ๆ ที่ยังเจรจาไม่สำเร็จ หรือกรณีที่โดนจำนองซ้อน ส่วนใหญ่ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณโอแล้ว ในข้อหาที่เกี่ยวข้องเช่น ฉ้อโกงประชาชน แล้วหลายคนก็ไปยื่นเรื่องร้องเรียนที่สคบ หรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยค่ะ
ครับ บทบาทของสคบในกรณีแบบนี้ โดยหลักแล้วคือเข้ามาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับ จะเรียกทั้งสองฝ่ายมาให้ข้อมูล มาพูดคุยกัน เพื่อหาทางออกที่เป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ถ้าตกลงกันได้ในชั้นสคบก็อาจจะจบลงด้วยดี มีการชดใช้เยียวยากันไป แต่ถ้าหากไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ ผู้เสียหายก็คงต้องไปสู้คดีกันต่อในชั้นศาลครับ ทั้งคดีแพ่งเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายเงินที่จ่ายไปคืน และอาจจะมีคดีอาญาด้วย ถ้าเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกง ซึ่งก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจ อัยการ ในการรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็ดำเนินการต่อไปตามกระบวนการยุติธรรมครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าใช้เวลาแล้วก็มีค่าใช้จ่ายตามมาอีก
โห ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็เหนื่อยน่าดูเลยนะคะ กว่าจะหาข้อยุติหรือได้รับความเป็นธรรมกลับคืนมาได้ สรุปแล้วนะคะ เรื่องที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้เนี่ย มันสะท้อนปัญหาใหญ่มากๆเลยของการซื้อขายบ้านมือสอง โดยเฉพาะในรูปแบบที่ผ่อนตรงกับคนขายไม่ได้ผ่านระบบธนาคารโดยตรง ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ มันชี้ให้เห็นชัดเลยว่า แค่ความไว้เนื้อเชื่อใจ การดูโปรไฟล์ที่ดูดี หรือเงื่อนไขที่ฟังดูง่ายๆเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอจริง ๆ การที่เราไม่ได้ตรวจสอบเอกสารสิทธิ์หรือสถานะที่แท้จริงของบ้านให้ดีๆ มันเปิดช่องว่างให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมาได้ขนาดนี้เลย น่ากลัวมากค่ะ
ใช่เลยครับ การซื้อบ้านนี่ถือเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตของคนส่วนใหญ่นะครับ ต้องใช้เงินจำนวนมาก แล้วก็เป็นการผูกพันในระยะยาวด้วย ความรอบคอบในการตรวจสอบเอกสารต่างๆนี่สำคัญมากๆ โฉนดที่ดินตัวจริง สัญญาจะซื้อจะขาย สัญญาเช่าซื้อ ข้อตกลงต่างๆ ต้องอ่านให้ละเอียด ถามให้ชัดเจนทุกข้อสงสัย อย่าเพิ่งรีบเซ็นสัญญาถ้ายังรู้สึกว่ามีอะไรไม่เคลียร์ หรือยังไม่มั่นใจในสถานะของบ้านหรือในตัวผู้ขายเองนะครับ
ค่ะ แล้วสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ฉุกคิดกันต่อไหมคะ
ครับ ผมว่าเรื่องนี้มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะครับว่าในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยที่ข้อมูลข่าวสารต่างๆ มันดูเหมือนจะเข้าถึงง่ายมากๆ แค่ปลายนิ้ว แต่ในขณะเดียวกันกลโกงหรือปัญหาที่มันซับซ้อนมากๆแบบเนี้ยมันก็มีเยอะตามไปด้วยเหมือนกัน คำถามที่น่าคิดก็คือ เราจะสร้างสมดุลระหว่างความไว้วางใจที่เรามีต่อคู่สัญญา กับการตรวจสอบอย่างรอบคอบของตัวเราเองได้ยังไง โดยเฉพาะในธุรกรรมที่มันสำคัญมากๆ อย่างการซื้อบ้านเนี่ยทำยังไงดีที่เราจะสามารถเชื่อใจคนอื่นได้ แต่ก็ไม่ประมาทจนเกินไป เพื่อป้องกันไม่ให้ความฝันที่เราอยากจะมีบ้านสักหลัง ต้องกลายมาเป็นฝันร้ายเหมือนในกรณีที่เราคุยกันในวันนี้ มันเป็นคำถามที่น่าจะเก็บไปคิดต่อกันได้นะครับ